กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับวันนี้เราเป็นเกม Mu Classic กันตอนนี้ประมาณ38 ล้าน ไอตัวธาตุอันนี้ก็อัพเลเวลตันเป็นเรียบร้อยแล้วต้องรอปลดล็อกอีกอันหนึ่งคือจุติ4เลเวล200ถึงจะไปต่อได้นะครับพรุ่งนี้ก็กำลังไล่เปิดอยู่ค่อยๆไล่เก็บสะสมไป แล้วก็เดี๋ยวไปมี ผสานตัวนี้ นี่อุปกรณ์เกียรติภูมิ นี่แต้มผมครบแล้วผมจะมาประสานดาบ เล่มนี้ เดี๋ยวต้องดูว่าจะเอาดาบหรือจะเอาชุดดี แต่ถ้าดาบผมใส่ดาบม่วงอยู่อยากได้ชุดมาเพื่อแบบจะได้เปลี่ยนเท่ๆก็เดี๋ยวดูว่าจะเอาอะไร ตีตัวนี้ก่อน มันกำลังลังเลอยู่ไงว่า จะเอาอะไรดีเพราะว่ามันต้องมีบูทใช้หิน5ก้อนอันนี้5 5ไอ้พวกนี้ใช้เหรียญแลกซื้อได้แต่มันมีดาบอ๋อดาบอย่างเดียวที่ต้องใช้ ตัวชิ้นส่วนนี้หาจากประลอง33นี่ มันต้องซื้อตัวนี้ผมมีหินนี้อยู่ประมาณ 11,000 14,000 แต่เราก็ต้องเก็บไว้ให้สำหรับอันนี้มั่งเพราะว่าเดี๋ยวพอ มันเลเวลจุด4 200อ่ะเดี๋ยวมันต้อง มาเปิดตัวนี้ เพราะว่าไม่รู้ว่า มันใช้อันไหน ว่าเห็นสูงสุดก็ 3,400 เดี๋ยวต้องลองแลกหินเกียรติภูมิดู ถ้างั้นเราเอา ดาบก่อนเลยดีกว่า พอดาบเสร็จก็ที่เหลือพวกนี้มันไม่ต้องใช้แต้มและใช้แต่เหรียญอันนี้อย่างเดียว ก็เดี๋ยวค่อย เก็บสะสมไล่ให้มันเป็นครบเซตของมันไป ใส่ครบเซตพลังก็เพิ่มแล้วนะเนี่ยครบ5ชิ้น2ชุดอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราไม่เอาดาบเราเอา2ชุดก่อนก็ได้ รอประสานดาบทีเดียวแต่ ผมอยากได้ดาบไง ดาบอัตรา critical 5 ATK 5แต่ถ้าเป็นพวก รองเท้าพวกนี้มันต้องแบบว่า เอฟเฟกต์ชุด5ชิ้น เพราะตอนนี้มันลังเลถ้าแลกกันพวกสนับขาหรือปลอกแขนเกาะอะไรพวกนี้มันได้เลย2ชิ้น แต้มนี้เราก็ยังเก็บไปได้ต่อ ถ้าเราจะเก็บไว้ก่อน เพราะดาบมันเท่นะ แต้มมันครบเลยนะแต่ถ้าจะแลก2เล่มทีเดียวก็ได้รอเก็บก่อน เพราะแต้มอย่างนี้อะไรต้องเก็บไว้ก่อนอยู่แล้วงั้นเอาเกาะ กระหมวก เอาเกาะกระหมวก ยังไงต้องแลกมันครบหมดทุกอันอยู่แล้ว นี่ หินนี่เลยเอามา10อัน กว่าจะเก็บได้นี่ ไม่ใช่ง่ายๆนะประลอง33โอ้โห เลือดตาแทบกระเด็น เดี๋ยวให้ดูตอนนี้เพิ่งแข่งขัน มันรีแล้วด้วย ตอนแรกผมมาถึงตัวนี้ ไดมอนด์ประมาณ3ดาวแค่นี้ก็ แย่แล้ว ผสานก่อนเลย เอาหมวกมาก่อน1อัน อ๋อบวกได้ตีบวก1แต่ก็ต้อง แลกอีก1อัน เอาเกาะก่อน เรียบร้อย ตอนนี้พลัง38,300,000สวมใส่หมวกไว้1พลังขึ้นมา50,000เสื้ออีก1 53,000นี่พอใส่แล้วมันก็จะเป็นชุดเซตประมาณนี้อย่างเท่ เจ๋ว ใส่ให้เป็นสลิมเลย ไป ทบรวมกันดีกว่าชุดเทพชุดเทพเทพหนึ่ง เปิดครบแล้ว ทบรวมนี่เราเน้นดาบ มันจะมีอันนี้เหนือชั้นคู่เลย อีกเล่มหนึ่งมันจะมีอันนี้ critical 4% เอาอันนี้ อีกอันนึงเป็นขีแหละ ให้ขีเหนือชั้น นับไป บวกเสริมเพราะว่าเพชรเราอัพเยอะไม่ได้ เดี๋ยวเพชรหมด เพชรหมดแล้วไม่ได้เลยนะ ตีบวกขึ้น41ไป อย่าแตกเถอะ ขอเหอะ มันตันตั้งเยอะ มันจะได้ไม่เสียเวลา40แล้วนะเมื่อกี้นะ39โอ้โหแตกอ่ะ โอ้โหมันขึ้น40มันขึ้น40หมดเลยแล้วก็แตกร่วงยาวเลย เซ็งเลยทีนี้ พลังขึ้นมาประมาณ300,000 300,000ขึ้นมาจากเยอะก็คือไอตัวจากชุดเนี่ย ชุดได้มาประมาณ100,000ทบรวมประมาณอีก200,000ไอ้แสนนิดๆ แล้วก็ตีบวกอีกเล็กน้อย แต่ผมชอบเสื้อมันเสื้ออย่างเท่เลย เพื่อนๆก็อย่าลืมไป ผสานกันด้วยนะครับ กดมาที่ผสานแล้วก็เกียรติภูมิได้เลย แล้วก็เลือกเอาว่าจะเอาอะไร แต่ยังไงก็ต้องผสานให้มันครบเซตอยู่แล้ว มันจะเปิดเป็นเซต พอเปิดครบเซตคุณสมบัติมันก็จะบวกเพิ่มขึ้นมา ผมก็จะเหลืออีกประมาณ ต้องเก็บไว้นี่เลยนะ 15 15 กับ 22 30 มา 37 แต้มนี้เดี๋ยวกว่าจะเก็บได้นี่นาน เอาถ้าเอาก่อนก็อาจจะเอาปลอกแขนสนับแล้วก็บูทให้มันครบ 5 เซตก่อน แต่ก็ต้องใช้อีกประมาณ 50,000 50,000 นี่ น่าจะ เก็บกันอีกนานสำหรับตัว ประลอง 33 มันเอากดผิด มันเพิ่งรีไป แต่ถ้าถึงแบบราชานี่ได้ 5,000 เลยนะ เราไปไม่ถึง เราได้แค่เพชร เพชรนี่ได้ หีบตัวนี้ได้แค่ 5,000 ตราไดมอนด์นี่ไง ว่าอยู่หายไปไหน อันนี้ของเก่า ตาซิลเวอร์ เดี๋ยวลองกดสวมใส่ก่อนดิ อุปกรณ์หมดเวลาแล้ว อ๋อ นี่เวลาข้างล่างหมด อันนี้ยังมีเวลาอยู่ เวลาเหลือ 28 วันสวมใส่ กำลังได้มา โอ้ 700,000 กว่า ก็ทรราชเข้าไปได้ประมาณ 5 นาที ตอนนี้ก็พลังขึ้นมา 39 เลยนะ ได้ตาเพชรไป แต่ก็อยู่ได้แค่ 28 วัน เดี๋ยวมันก็หาย แต่เราก็ต้องลงทุกวันอยู่แล้ว ลงไล่ระดับการแข่งขันใหม่ก็ต้องลุ้นว่า จะได้ตาอะไรเอาไปใส่ แต่ถ้าถึงเพชรนี่ ให้ถึงราชานี่บวก 15 เปอร์น่าจะบวกเยอะ แต่เราไปไม่ถึงถึงได้แค่เพชร เพชรประมาณน่าจะ2ดาว 2ดาวจะขึ้น3ดาวเนี่ยจะไม่ผิดว่าแบบ โอ้โห ขึ้นยากมาก เจอแต่ละตัวพลังโหดร้ายมาก โอเค นี่ก็ขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวผมค่อยไปลงทรราชอีก 5 นาทีนะครับ ไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีครับ